น้องแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโมเนี่ยบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็การเก็บวัตถุพยานเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็ทั้งมีการแก้ไข GPS ของภาพต่างๆที่ประกอบ ในการที่มีการแถลงข่าว นะครับเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ในขณะนั้น เนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือเป็นพยานที่ยังไม่เคยขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีพยานชุดนี้ก็เป็นชุดที่เราเคยมาฟ้องที่ศาลนนทบุรีแล้ว ตอนที่แม่แตงโมมอบอำนาจให้ผมแต่ต่อมาแม่แตงโมได้รับเงินจากคนบนเรือแล้วก็มาถอนผมออกจากคดีนี้ ถ้าตอนนั้นไม่ถอนอ่ะป่านนี้เราก็เชื่อว่าคดีนี้มีมูลไปแล้วให้5 ปีก็ต้องตาม เพราะว่าผมบอกเลยว่าคดีนี้เป็นคดีอัปยศ ของประเทศไทยคดีสำคัญมากที่ดาราคนหนึ่งเป็นดาราชื่อดังด้วย นะตกเรือ แล้วก็มีคนสนใจติดตามทั่วโลก มีสื่อมวลชนให้ความสนใจมากมายตำรวจยังกล้าบิดข้อเท็จจริงอัยการยังกล้าบิดข้อเท็จจริง โดยไม่ทำตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นจริง และวันนี้มันพิสูจน์แล้วที่ศาลอาญา ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง มันไม่ได้เกิดจากความประมาท และแบบนี้ผมถามว่า จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้แหละประเทศไทยก็
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อขอให้รื้อคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เมื่อปี 65 โดยระบุว่าได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งภาพและข้อมูลคำให้การของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดในตลอด 3 ปีที่ผ่านมาศาลพิพากษาว่าแตงโมไม่ได้ถูกใบพัดเรือผลการชันสูตรศพแพทย์ระบุบาดแผลที่พบเกิดจากของมีคมที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใบพัดเรือและยังพบรอยฟกช้ำแผลถลอกบริเวณเข่าซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ตรงกับคำให้การของอัยการและพวกและไม่ตรงกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการแถลงข่าวว่าคดีความดังกล่าวเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้เป็นเรื่องของคุณหมอนิติเวชแจ้งความเท็จก่อน เดี๋ยวผมเสร็จจากนี้ผมจะไปยื่นที่อัยการนนทบุรี เป็นหลักฐานใหม่ ที่จะใช้ในการ ขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องขอให้มีการรื้อคดีของน้องแตงโมโดยเอาผิดคนบนเรือที่เหลืออีก4คนนะต้องบอกก่อนว่าปอโรเบิร์ตเนี่ยเขารอดไปแล้วเพราะมีคำพิพากษาแล้วผมคิดว่าไม่สามารถทำอะไรได้ตามกฎหมายเนาะแต่ว่าแซนกับพวกเนี่ยยังทำได้เพราะศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษาออกมา โดยสามารถแก้ไขคำฟ้อง เปลี่ยนจากคดีประมาทเป็นคดี 290นะก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตาย โดยหรือจะเป็นข้อหาทำร้าย โดยการฆาตกรรมแล้วก็โดยเหตุทารุณอันนี้ก็ทำได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่อัยการสูงสุดเป็นโจทย์ในการที่จะมีการแก้ไขคำฟ้องถ้าอัยการสูงสุดเนี่ย นะครับ ร่วมมือเนี่ยกับเราเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ตามกฎหมาย ก่อนที่ศาลจังหวัดนนทบุรีจะมีคำพิพากษาออกมา
เรามั่นใจขนาดไหนครับว่าหลักฐานใหม่ของเรานี่มันจะสามารถ
คือ อันนี้เราพิสูจน์ความจริงที่ศาลอาญาไปแล้วจนกระทั่งศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วว่า น้องแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกท้ายเรือ น้องแตงโมเนี่ยบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็การเก็บวัตถุพยานเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็ทั้งมีการแก้ไข GPS ของภาพต่างๆที่ประกอบ ในการที่มีการแถลงข่าว นะครับเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ในขณะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือเป็นพยานที่ยังไม่เคยขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นวัตถุพยานที่ยังไม่เคยเอาไปใช้ที่จังหวัดที่ศาลจังหวัดนนทบุรี เป็นหลักฐานที่เราใช้ในที่ศาลอาญา นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยพยานชุดนี้ก็เป็นชุดที่เราเคยมาฟ้องที่ศาลนนทบุรีแล้ว ตอนที่แม่แตงโมมอบอำนาจให้ผมแต่ต่อมาแม่แตงโมได้รับเงินจากคนบนเรือ
ครับ
แล้วก็มาถอนผมออกจากคดีนี้ ถ้าตอนนั้นไม่ถอนอ่ะป่านนี้เราก็เชื่อว่าคดีนี้มีมูลไปแล้ว
ซึ่งหลักฐานแปลว่าเราก็มีบางส่วนมานานมากแล้ว
คือหลักฐานนี้เรามีตั้งแต่แรกแล้วแต่ตำรวจเนี่ยเราเคยไปพบ พลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นเนี่ย แล้วก็ได้เคยยื่นหลักฐานพวกนี้ให้ดูแต่ แกก็ไม่ได้ว่าไม่ ให้ความร่วมมือเนาะแต่แกก็ให้ผมเนี่ยไปกับนพสินภูลสวัสดิ์กับพวก ไอ้ชุด สืบสวนของภาคหนึ่งอ่ะเอาหลักฐานชุดเนี้ย ไปใช้แต่ทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจนนทบุรีเนี่ยเขาไม่เอา ไปร่วมเพราะว่ามันไม่ตรงกับ สิ่งที่เขาวางไว้แล้วตั้งแต่แรกคือเขาต้องการทำให้เป็นประมาทอย่างเดียว ทีนี้ไอ้สิ่งที่ตำรวจทำเนี่ยกับที่อัยการฟ้องเนี่ยมันคนละเรื่องเลย อัยการฟ้องแค่ว่าหนึ่งปอโรเบิร์ตไม่มีใบขับขี่ แล้วก็โรเบิร์ตไม่มีเอาเรือที่อยู่ในความครอบครองของปอไปขับขี่ ที่หมดอายุแล้ว นะครับแล้วก็ ทั้ง5คนเนี่ย ร่วมกันสังสรรค์บนเรือ โดยที่มีปอเนี่ยเป็นผู้จัดหาเหล้าหรือไวน์เนี่ยมาไว้บนเรือ แล้วก็มีการทิ้งสิ่งของในแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้เกิดความสกปรกตื้นเขินนี่คือคำฟ้องของอัยการซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์เลยว่าน้องแตงโมเนี่ยตายเพราะสาเหตุอะไร
อืม
ทั้งที่คุณก็เขียนคำฟ้องว่า น้องแตงโมถูกใบพัดเรือ
ครับ
แล้วมัน ตอนนี้ปรากฏว่าไอ้คำฟ้องของอัยการเนี่ยนนทบุรีเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าพอศาลอาญามีคำพิพากษาออกมา มันก็เลยไปขัดแย้งกับคำฟ้องของอัยการนนทบุรีผมไม่ได้ว่ายืนยันว่าบนบกหรือในน้ำแต่เป็นบาดแผลที่เกิดจากของมีคมที่ไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ ไม่ได้ตกเรือ ไม่ได้ตกเรือตามที่แซนพูด เราสามารถพิสูจน์ได้หลักฐานได้เลยว่าเอาละ แซนจะพูดยังไงก็ช่าง เรามีการพิสูจน์โดยคลิปวิดีโอนะที่ของต่างประเทศแล้วก็ของในประเทศ ว่าถ้าตกเรือตามที่แซนพูดเนี่ย ก็ไม่โดนใบพัดเรือ เมื่อไม่โดนใบพัดเรือ และบาดแผลมันจะไปโดน ใบพัดเรือได้ยังไง อันนี้เป็นวิดีโอนะที่สามารถยืนยันได้แล้วก็มีการทดสอบที่เวลา8น็อต ความเร็วเรือที่8น็อตของสิ่งที่แซนพูดเลย ก็ไม่มีการโดนใบพัดเรือ แล้วก็ไม่มีการดูดเข้าเหมือนที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรพูดในขณะนั้น เรานำผู้เชี่ยวชาญเรือเนี่ยมาเบิกความเนี่ยเขาขับเรือสปีดโบ๊ทมา 20 ปี แล้วก็เอาข้อมูล GPS ของเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ย มาเทียบให้ดูเลยเสมอ8น็อตตลอดเวลา ไม่ได้มีการกระชาก และที่สำคัญที่สุดคือก็ไม่ได้มีการที่ว่าเอาขาไปค่อมใบพัดเรือเพราะมันเข้าไม่ได้ มันเป็นการมันเรียกว่าท่าผิดธรรมชาติที่ ในการแถลงข่าวของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ภาพแรกเนี่ยที่เป็นคลิปวิดีโอเนี่ย หัวอยู่ท้องเรือ ขาอยู่ที่ใบพัดเรือแต่พอภาพที่สองเนี่ยกลายเป็นว่าหัวอยู่ ท้ายเรือขาไปอยู่ในใบพัดเรือค่อมกันทั้งสองข้างซึ่งบาดแผลทั้งหมดมันไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือ มีการพิสูจน์แล้วนะแล้วก็ในรูปถ่ายของกระติกเนี่ยที่มีการถ่ายภาพที่สะพานพระราม8เนี่ย มันก็มีการแก้ไขเวลาแล้วก็ location ไม่ตรงกับสิ่งที่ตำรวจแถลงข่าว นะอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งที่พิสูจน์กันในศาลแล้ว นะครับดังนั้นทุกเรื่องเนี่ยที่ตำรวจแถลงข่าวรวมทั้งบาดแผลทั้งหมดหมอนิติเวชนะสถาบันนิติเวชศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็มายืนยันต่อศาลแล้วว่า ไม่มีทางเป็นไปได้แล้วก็บาดแผลเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
สังคมตั้งคำถามว่าคุณแตงโมนี่ก็เสียชีวิตไป2 ปีกว่าแล้วเนาะ
ให้5 ปีก็ต้องตาม
อืมทำไมถึงต้องออกมาตาม
เพราะว่าผมบอกเลยว่าคดีนี้เป็นคดีอัปยศ ของประเทศไทยคดีสำคัญมากที่ดาราคนหนึ่งเป็นดาราชื่อดังด้วย นะตกเรือ แล้วก็มีคนสนใจติดตามทั่วโลก มีสื่อมวลชนให้ความสนใจมากมายตำรวจยังกล้าบิดข้อเท็จจริงอัยการยังกล้าบิดข้อเท็จจริง โดยไม่ทำตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นจริง แล้ววันนี้มันพิสูจน์แล้วที่ศาลอาญา ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง มันไม่ได้เกิดจากความประมาท และแบบนี้ผมถามว่า จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้แหละประเทศไทยกระบวนการยุติธรรมต้นทางกลางทางเนี่ย พอมาถึงศาลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่คุณฟ้องมาตามข้อเท็จจริงหรือคุณทำการสอบสวนตามข้อเท็จจริง นะคุณมาทำแค่สรุปสุดท้ายคือไม่มีใบขับขี่แค่นั้นแหละ มันจบเหรอ
ตกจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงคราม1ซึ่งหลังเกิดเหตุเวลาประมาณ 23 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็ได้พบเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายกำลังระดมค้นหา แต่ก็ยังไม่พบ จากการซักถามปากคำพยานแวดล้อม ทราบเพียงว่าคุณแตงโมตกเรือ ซึ่งระยะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่พบคุณแตงโม และไม่มีคนบนเรือมาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด ซึ่งในรุ่งเช้าของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ก็ได้ไปพบเรือลำที่เกิดเหตุจอดอยู่ที่อู่เรือ NVC Boat Club ซึ่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทยี่ห้อโคบอลต์สีขาวน้ำเงิน จึงได้แจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ